ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว เอาหน่อยทุกคน
ไปยังไงเขาก็ตัดกำลังแล้วเว้ย
ยิงใครอ่ะ
แท็กก็ตัดกำลัง
เขายิงใคร
ยิงแค่แท็กหรือเปล่า
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย
มันขึ้นด้านบน
เป็นลอยไป
โอ้ยโดน
ไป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 
วันละเวนวันละเวนแล้วเจ็ดดองวันละเวน
เอาเลยทุกคนเอาเลย
พี่ตีกูไหม
สวย
ยาวหมดยาวหมดยาวหมด
กูซ้อนอยู่กูซ้อนอยู่
ปิ้งคน
ไม่ต้องห่วงกูซ้อนอยู่เพื่อน
วันละเวนก็ ได้มองวันละเวน
ผู้หญิงผู้หญิงเอาผู้หญิงดิ
อย่าออกไปเยอะอย่าออกไปเยอะ
กูคนเดียวล่มสองกูคนเดียวล่มสอง
กูคนเดียวลบ10
กลับมาหน่อย
กลับมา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 เร็วเร็วเร็ว
กลับไม่ได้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  กลับมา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 
คนซ้อนอยู่ไหน
เราไปติดเราไปติด
เอาให้เพื่อนเราอะ
เพื่อนศูนย์เพื่อนศูนย์อยู่
ซ้อนอยู่ไหนเนี่ยไอ้ตัวซ้อนเนี่ย
ตัดเยอะอยู่ตัดเยอะอยู่
ผมโดนยัดมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียว
ไม่ได้มีไหวข้างมา
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ทำแล้ว
โถมัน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 โถ
ถึงรัก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เข้าไป วันละเวนอะไรได้มองวันละเวน
ไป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 
เอาเลย
มาแล้วมึงโดนกูมึงโดนกู
ไอ้แก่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 
ไปไปไปไอ้
เข้าไปหาไอ้แก่ไอ้แก่
เอาไปไปเลย
ถอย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 
เข้าเอาได้เข้ามาเหลือ3คนแล้วเขาออกมาแล้วดิ เหลือ3คนแล้วออกมา
ไปแล้วไปแล้ว
มอสมอสตัวสุดท้าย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 
ไปไปไป
จบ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 ชนะเว้ยวันละเวงเอเนจีที่ได้มองวันละเวง
ชนะเว้ยชนะชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ย ชนะชนะชนะ
สุดยอดเว้ยอินพวกเราชนะเว้ย
เชื่อแม่งชนะเลย
หวานระแวงเว้ยจำไว้อยู่แนวหน้าเว้ย
แป้งหน่อยครับ